ามว่าท่านบวชไม่สึกใช่ไหม พี่ถามทำไม ถ้าไม่สึกต้องอยู่วัดดอนเสืออยู่เนี่ยที่มาเนี่ย นี่ย่อๆพอสังเกต พูดหาประโยชน์ประหยัดจำกัดเวลาหน่อยเพราะใครจะกลับ เสร็จแล้วบอกพี่สาวทำไมถ้าอยู่ที่นี่จะซื้อที่ถวายไม่น้อยกว่า100 ไร่ แล้วจะถวายความอุปถัมภ์ ไอ้ความเกเรศาสตร์มันเกิดขึ้นในสมัยนั้นความคิดจิตสำนึกความรู้สึก โอ้พวกกูเป็นพระเด็กๆเล็กๆพระโหลพระกิโลพระลุสต็อกถ้าอยู่ตลกได้ทำประโยชน์ไม่ได้เยอะนึกอย่างนั้น แต่มาอยู่ตรงนี้สัก กูไม่เชื่อเขาจะอุปถัมภ์ต่อไปอาจจะใหญ่ในผงลิงก็ได้ ต่อปังไม่สึก ไม่สึกเขาก็ จัดสถานที่ภูมิประเทศไล่คนจากเขื่อนมาอยู่นี่300 กว่าหลังคาเรือน ครอบครัวละ3 งานงานละ100 บาทสมัยนั้นลูก ก็อยู่เป็นหมวดเป็นหมู่ ก็ตั้งใจด้วยสัจจะ ในขณะนั้นก็เจอหม่อมหลวงชูชาติคำภู เดี๋ยวรูปร่างรูปถ่ายนี่เยอะ เจอหม่อมหลวงชูชาติคำภู บอก พี่ชู เป็นเจ้าวาดแล้วหาเศษตังค์สร้างวัดกันเถอะว่ายังไงจะขออนุญาตไม่ต้องเสียภาษีมาตรา134 ข้อ 2อธิบดีบอกถ้าทำได้ผมก็ทำได้องค์นี้ก็ริ้วเข้าหารัฐบาล ใช้ความเกเรเกเรศาสตร์อ่ะ ผมโง่ ไปคุยกันที่บดีบอกเอาคืนจะเก็บไป300,000 400,000ชื่อเสียงก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวนี้ว่า พอใหญ่ขึ้นมาหน่อยทำไง แวดวงการศึกษาวิ่งจ้าเขาขอเศษสตางค์สร้างโรงเรียนเขื่อน สร้างโรงเรียนตรงนี้มันบุคคล พอสร้างโรงเรียนปรากฏว่า ถูกร้องเรียนคดีหนักถูกคดีหนัก ภาพพื้นภูมิทัศน์ประวัติศาสตร์พวกสีเต็มบา เหรียญจาเต็มอกวนไหลยกไม่ขึ้น อยากเงิน200 กว่าหมื่นพุทธนา